สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะคันนี้ยังเป็นไฟหน้าธรรมดานะครับยังไม่ใช่ไฟหน้า แอล อี ดี อ่าโดยทางเจ้าของรถเนี่ยนะครับเขาโทรมาขอคำปรึกษาครูเมื่อช่วงสายๆได้มั้งนะครับของวันพฤหัสเนี่ยแหละ ว่าซื้อรถมือสองมา แล้วมันมีปัญหาเรื่องระบบเบรก นะก็ อยากจะให้ครูแล้วก็นักศึกษาเนี่ย ได้ฝึกประสบการณ์จริงจะสะดวกไหมครูก็คิดว่าคงมีแค่เรื่องเบรกเพราะถ้าเกิดทำเครื่องทำอะไรเนี่ยช่วงนี้เราไม่สะดวกแต่ถ้าเบรกเนี่ยเราทำแป๊บเดียวก็ส่งงานไปได้ก็เลยบอกว่าก็เอามานะครับเดี๋ยวดูให้ พอมาช่วงเย็นประมาณสัก น่าจะเกือบห้าโมงเย็นมั้งเพราะครูกำลังวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นอยู่ก็เดินยิ้มเพมาเลยบอกว่า ผมเอารถคลิกที่ คุยกับครูเอามาให้ดูและเอาใส่รถตู้มาเลย นะก็เลยให้นักศึกษา รอบบ่ายที่ยังไม่กลับบ้านกับรอบค่ำที่มาทำรถมีโออยู่อะไปช่วยยกลงมาก็เป็นไปตามที่เราเห็นอยู่นะครับ โดยนะครับ รถคันนี้ จากการสอบถามเนี่ยนะครับ คนขายให้เนี่ยเป็นเพื่อนกันขายในราคา หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ต่อรองกันเบ็ดเสร็จเหลืออยู่ที่ เก้าพัน นะฮะ ทีนี้พอเหลือ เก้าพัน เดี๋ยวครูขออนุญาตไปนั่งข้างหน้าแล้วครูจะอธิบายนะครับอ่า ก็ ยางนอกล้อหน้าหัวโกนเลย อันนี้เป็นยางจุ๊บเลดนะยางนอกล้อหลังก็หัวโกนเลย เจ้าของรถคนใหม่ก็ซื้อยางมิชลินมาให้ครูละสองเส้น นะครับ น้ำมันเครื่องหนึ่งขวด ของ Honda น้ำมันเฟืองท้ายหนึ่งขวด น้ำยาหม้อน้ำหนึ่งขวดหนึ่งกระป๋อง แล้วก็ซื้อจานดิสเบรกหน้ามาด้วยเพราะว่าเขาบอกจานมันคด ทีนี้ก่อนที่ อ่ารอบบ่ายจะกลับบ้านก็เลยไปช่วยครูพิสูจน์ก็จานดิสเบรกมันคดจริงๆแล้วจากการสังเกตเนี่ยตรงล้อแม็กด้านในเนี่ยมันมีรอยเหมือนรอยกระแทก ซึ่งครูไม่แน่ใจว่ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรมาหรือเปล่าครูไม่รู้ นะครับเบื้องต้นคือประมาณนี้ก่อน จากนั้นครูก็มาตรวจสอบในรายละเอียดต่อนะครับครูเปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสินแจนะเดี๋ยวครูขออนุญาตเดินผ่าน เบรกหน้า เนี่ยเบรกไปนะครับมือเบรกชนกับปลอกคันเร่งเลย เบรกหลัง บีบเบรกไป มือเบรก ชนกับยางปลอกแฮนด์เลย เบรกหน้าเบรกหลัง แทบจะทำงานไม่ได้ นะก็ตามที่เขาแจ้งครูมาละมาให้ดูเบรกครูถึงบอกว่าโอเคถ้าเบรกครูดูให้แต่พอมาถึงจริงๆมันมีงานงอกมาอีกหลายรายการ นะครับ จากนั้นครูเปิดซิแจนะครูบีบเบรกหน้าใหม่ปั๊บ ไฟเบรกหลังหลอดซ้ายรุ่นนี้จะเป็นไฟเบรกสองดวงนะ หลอดซ้ายไม่ติดหนึ่งหลอดแต่ไฟท้ายเนี่ยหรือไฟหรี่เนี่ยติดเป็นปกติ อ่ะ ครูลองติดเครื่อง อ่าท่านสังเกตนะครับว่ารถคันนี้ ไฟหน้าไม่ติด อ่า เนี่ย ไฟต่ำไฟสูงไม่ติดเลย อ่ะครูพามาดูนะครับ อันนี้มือเบรกหน้านะอันนี้คือครูใช้แรงบีบเบรกตามปกตินะครูใช้มือซ้ายด้วยเห็นไหมครับเนี่ย เมื่อกี้ตอนครูเอาลงจากพื้นห้องเรียนมานี่ยังเกือบชนกำแพงเลยคิดว่ามันมีเบรกเนี่ยนะครับโอเคนะนี่เบรกหน้านะอ้าว มาดูเบรกหลัง เห็นไหมครับเบรกหลังนี่เป็นไงฮะมือเบรกนี่ติดกับยางปลอกแฮนด์เลย อ่ะ แล้วรถคันเนี้ย เขาไปเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้มาเป็นสวิตช์แต่งก็คือมีอะไรครับ มีตำแหน่งอะไรฮะปิดไฟ หนึ่งแก๊กไฟต่ำ หนึ่งแก๊กไฟสูงนะเห็นไหมฮะ ปิดไฟ ไฟต่ำไฟสูงแต่ครูให้เราดูเนี่ยนะครับอ้าว นี่นะมือขวาครูนี่นะลิฟไฟอยู่นะเนี่ยเห็นนะเนี่ยมีไฟไหมครับเนี่ย ไม่มีติดเลยนะไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงไม่มีติดเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย แล้วไฟสูง สัญญาณเตือนไฟสูงรุ่นนี้มีไหม อ่า ตอนนี้ครูยังไม่เห็นนะสัญญาณไฟเตือนไฟสูงว่ารุ่นนี้มีหรือเปล่าอันนี้ไฟเตือนไฟเลี้ยวซ้ายติดปกติ ไฟเตือนไฟเลี้ยวขวาอ่านี่สัญญาณไฟเตือนไฟสูงอยู่นี่นะนี่ไม่ติดนะ ส่วน ไฟท้าย ไฟท้ายติดแต่ไฟเบรกดวงเนี้ย ไม่ติด โอเคนะเดี๋ยวครูขออนุญาตดับเครื่อง อ่าสภาพยางนะครับสภาพยางหัวโกนเลยอ่า ไส้กรองอากาศเดี๋ยวครูจะให้ลุ้นกันก่อนนะครับในคลิปนี้แล้วในระหว่างนั้นที่ครูมาตรวจสอบในเบื้องต้น เขาบอกว่าเจ้าของรถคนเดิมบอกแจ้งมาว่าเพิ่งจะเปลี่ยนเพิ่งจะ service สายพานมาไม่นาน อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้อง เพิ่งจะ service สายพานมาไม่นานนะครับเดี๋ยวครูหมุนล้อให้ฟังเสียงนะครับ อ่าฟังอีกทีหนึ่งนะ ชัดเจนนะครับนะฮะ มีเสียงดัง นะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองสตาร์ทเท้าดูซิ ต้องขอโทษด้วยนะเดี๋ยวถ้าเกิดครูเอาเท้านี่นะครับอ่านี่นะครับ สตาร์ทเท้าสตาร์ทลงนะแข็งแข็งหน่อยนึงแต่กลับไหมครับ ไม่กลับนะอ้าว ต้องมือดึงกลับ นะฮะ
ของดีข้อไหน
ประมาณนี้ก่อนนะในเบื้องต้นอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูวานลูกศิษย์สุภาพสตรีกันนิกา กันนิกามาถอดไส้กรองอากาศให้ครูหน่อย ไขควงแฉกมา เดี๋ยว อะไรนะจบเทอมนี้สองคนพี่น้องนะฮะกันนิกากับพิสิทธิ์เขาก็ไปเปิดร้านนะครับ ทำสีซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับขยันนะครับมาเรียนตั้งแต่รอบวันอาทิตย์ แล้วก็ตามมาเรียนรอบค่ำหลักสูตรเครื่องจักรยานยนต์แล้วก็มาเรียนอะไรฮะไฟฟ้าจักรยานยนต์ เอาผ้ารูปให้ครูก่อน อ่าเดี๋ยวเขาบอกว่าข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปได้อย่างไร รับชมกันต่อนะครับลูกศิษย์ก็เอาผ้าเช็ดทำความสะอาดฝาครอบ ไส้กรองอากาศในเบื้องต้น รถคันนี้วิ่งไป เก้าหมื่น กว่ากิโลแล้วนะเมื่อกี้ที่ครูบอกอ่ะระหว่างลูกศิษย์เขาคลายฝาครอบเดี๋ยวครูพาไปดูอีกทีนะ อ่า เก้าหมื่น กว่าแต่ไม่รู้ว่าไมล์มันกลับหรือยังอันนี้คือครูก็ไม่รู้นะอ่าแล้วเขาก็แจ้งมาว่าหน้าปัดติดบ้างไม่ติดบ้างก็ชัดเจนเลยเนี่ย เก้าหมื่นหกพัน สามร้อย ยี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโล อ่ะครูปิดสวิตช์
ไม่เคยออกเลย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันก่อนนะครับ ว่าไส้กรองอากาศจะเป็นอย่างไร ถ้าถามครูว่า เก้าพัน บาทแพงไหมมันก็ไม่ได้ถือว่าแพงนะครับนะฮะ อ้าวไส้กรองมันติดมากับฝา อ่าเองก็หันตัวไส้กรองมาให้ครูดูดิเออนี่นะครับอันนี้คือสภาพไส้กรองอากาศนะครับถ้าอย่างนี้ต้องทำไมแล้วครับ อ่าก็ต้องเปลี่ยนเลยนะทีนี้ก่อนเปลี่ยนก็อย่าลืมนะครับว่าภายในห้องหม้อกรองเนี่ยจะต้องทำไมก่อน อ่าเช็ดทำความสะอาดเพราะว่า มันจะมีไอระเหยน้ำมันเครื่องมาใช่ไหมครับหนึ่งละ แล้วพวกรถออโต้เนี่ย เนื่องจากว่า ไอตัวอะไรนะหม้อกรองเนี่ยมันอยู่ต่ำแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ข้างๆล้อหลังใช่ไหมครับ ไอพวกตะเข็บซีนอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานไปพวกฝุ่นเม็ดกรวดเม็ดทรายก็จะทำไมครับ อ่าเข้ามาได้ นั้นบางทีเราไปร้านถอดมาเสร็จปั๊บไม่เช็ดเลยไส้กรองอันใหม่ทำไมเลยครับใส่ปั๊บปิดปุ๊บเรียบร้อยแล้วครับพี่ ครูถึงได้บอกว่าถ้าเราศึกษาเรียนรู้แล้วเนี่ยเราลองลองทำลองปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับมันก็จะได้งานที่ดีขึ้น ก็มีประมาณนี้นะนะครับเดี๋ยวครูก็จะให้กานิกาเขาเช็ดทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวครูก็ไปเอาไส้กรองอันใหม่มาใส่ให้เขา นะ ก็เดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะครับพรุ่งนี้ก็จะไปทำเบรกทำยางแล้วก็เช็คระบบไฟว่า มันเป็นเพราะอะไรไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงมันถึงไม่ติด คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟหน้าธรรมดาราคา เก้าพัน บาท นะก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ